กรดด่างหรือค่า พี เอช สำคัญมากกว่าที่คิด ซึ่งเมื่อร่างกายมีกรดมากเกินไป ก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ระบบภายในเสียสมดุล เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมาเพียบ ผักสดคืออาหารไม่กี่ชนิดที่มีฤทธิ์เป็นด่างและค่า พี เอช สูง ซึ่งผักเหล่านี้จะช่วยปรับสมดุลกรดด่างในร่างกายได้ดีเยี่ยม คนที่ไม่ชอบกินผักนี่สิ ทีนี้จะหาอาหารที่มีค่า พี เอช สูงๆได้จากที่ไหนล่ะ แต่เรามีตัวช่วยที่ใกล้ตัวมากๆ นั่นคือน้ำด่าง ซึ่งมีค่า พี เอช ที่สูงและมีประโยชน์กับสุขภาพเต็มที่ อย่างน้ำแร่ด่างธรรมชาติ Iceland Spring ที่มีค่า พี เอช สูงถึง แปดจุดแปดแปด เป็นด่างธรรมชาติเกิดจากธารน้ำแข็งบริสุทธิ์ประเทศไอซ์แลนด์ ช่วยปรับสมดุลกรดด่างในร่างกาย ขับกรดส่วนเกินที่สะสมจากอาหาร แถมยังช่วยปรับสมดุลของลิ้น ให้พร้อมรับรสอาหารอร่อยๆได้เต็มที่ เพราะค่า พี เอช มีผลต่อสุขภาพมากกว่าที่คิด อย่าปล่อยให้ความเป็นกรดสะสมทำลายร่างกาย ดื่มน้ำแร่ด่างธรรมชาติ Iceland Spring พี เอช แปดจุดแปดแปด ขวดนี้เลย